เตรียมรับมืออากาศแปรปรวน จากนี้ไป เริ่มโค้งสุดท้ายของฤดูหนาว ลมประจำฤดูร้อน เริ่มพัดมาเป็นช่วงๆและคาดหมายลักษณะอากาศทั่วไปตั้งแต่วันนี้ถึง 7 กุมภาพันธ์รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านกลับมาพบกับเช็คก่อนร้อนฝน อยู่กับผมแอดมินโมจิครับ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารในวันนี้ครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องเช็คก่อนร้อนฝน แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับผมขอฝากพี่น้องติดตามแฟนเพจ Facebook ใหม่ของเราด้วยนะครับชื่อว่าบอกเล่าข่าวอากาศ V2 เนื่องจากเพจเดิมมีปัญหานะครับก็ต้องฝากพี่น้องเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับขอบพระคุณมาณที่นี้ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับพี่น้องอากาศทางบ้านของพี่น้องนั้นเริ่มร้อนขึ้นมาหรือยังครับ หลายพื้นที่ก็เริ่มที่จะมีอากาศร้อนในช่วงกลางวันนะครับสัมผัสอากาศเย็นได้แล้วก็มีหมอกในช่วงเช้าเท่านั้นครับ แต่อย่างไรก็ตามครับอีกไม่กี่วันนี้มวลอากาศเย็นในชุดใหม่ก็จะลงมาปกคลุมประเทศไทยแล้วนะครับ เพราะว่าจากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับลากยาวถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ครับก็พบว่า ในวันนี้และพรุ่งนี้ครับ 2-3 กุมภาพันธ์ ก็เป็น 2 วันสุดท้ายที่มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนได้ปกคลุมไทยตอนบนนะครับ จึงส่งผลทำให้ยังคงมีอากาศ เย็นได้ในช่วงเช้านะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนและก็หลายพื้นที่อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วก็จะมีหมอกได้ในช่วงเช้านะครับโดยทิศทางลมครับเริ่มที่จะมีความแปรปรวนเกิดขึ้นครับโดยจะมีลมประจำฤดูร้อนครับก็คือลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้เริ่มพัดแทรกเข้ามาแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับมาด้วยกำลังที่อ่อนบวกกับมีลมฝ่ายตะวันตกนะครับที่พัดปกคลุมทางด้านภาคเหนือภาคอีสานตอนบนด้วยครับพี่น้อง จึงเป็นสาเหตุทำให้พื้นที่ดังกล่าวได้รับอากาศเย็นในช่วงเช้านั่นเองครับแล้วก็ต้องเฝ้าระวังการสะสมของฝุ่นที่จะเพิ่มขึ้นอีกช่วงนะครับ ส่วนบริเวณภาคใต้คลื่นลมก็มีกำลังอ่อนนะครับ มีโอกาสเจอฝนได้เล็กน้อยบางพื้นที่ครับพี่น้อง นี่ก็คือข้อมูลในช่วงวันนี้และก็พรุ่งนี้ครับส่วนในช่วงวันที่ 4-6 กุมภาพันธ์นะครับเป็นช่วงที่มวลอากาศเย็นชุดใหม่ แต่กำลังก็ไม่ถึงกับแรงเท่าไหร่ครับพี่น้องเป็นกำลังปานกลางได้แผ่เสริมลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนครับ จึงส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นมีอากาศกลับมาเย็นถึงหนาวได้นะครับโดยเฉพาะในช่วงเช้า แล้วก็ฝุ่นนั้นก็ลดน้อยลงเนื่องจากลมจะพัดเข้ามาครับ ส่วนบริเวณภาคใต้ครับมีโอกาสเจอฝนได้เล็กน้อยถึงปานกลางโดยเฉพาะในวันที่ 4 ครับ แล้วก็ฝนก็จะแล้งยาวนะครับหลังจากนั้นไป ย้ำนะครับในช่วงวันที่ 4 นี้ฝนก็ตกได้เล็กน้อยบางพื้นที่นะครับ ยังไม่ชุกไม่หนักเท่าไหร่ครับ ส่วนในช่วงวันที่ 7 ถึง 15 กุมภาพันธ์นะครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะครับสภาพอากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจน ลมก็เริ่มที่จะเปลี่ยนทิศนะครับโดยจะมีลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมไทยมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในช่วงวันที่9ถึง11 กุมภาพันธ์นี้ครับ จะมีกระแสลมฝ่ายตะวันออกพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนครับส่งผลทำให้มีฝนได้ในหลายพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะบริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางและก็บริเวณภาคใต้นะครับ โดยบริเวณภาคใต้นี้มีโอกาสเจอฝนชุกที่สุดนะครับโดยเฉพาะในช่วง 10 11 แล้วก็ 12 กุมภาพันธ์ครับ ก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือกันต่อไปนะครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศโดยทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับตั้งแต่วันนี้ถึง 7 กุมภาพันธ์ครับ โดยในวันนี้ครับแล้วก็พรุ่งนี้ครับ 2-3 กุมภาพันธ์รวมถึงในช่วงวันที่ 6 และก็ 7 กุมภาพันธ์นะครับ ลักษณะอากาศนั้นจะคล้ายกันก็คือบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังอ่อนพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิปรับสูงขึ้นครับ 1-3 องศาเซลเซียสกับมีหมอกในช่วงเช้าและก็จะมีหมอกหนาในบางพื้นที่ครับส่วนพื้นที่เสี่ยงในเรื่องของฝุ่นก็ ต้องเฝ้าระวังนะครับเห็นอากาศสลัวๆในช่วงเช้า มันอาจจะไม่ใช่หมอกก็ได้ครับพี่น้องอาจจะเป็นฝุ่นเต็มๆนะครับแต่ยังคงมีอากาศเย็นให้สัมผัสครับบริเวณภาคเหนือและก็ทางภาคอีสาน ส่วนบริเวณภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและก็บริเวณภาคใต้ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าครับ ส่วนในช่วงวันที่ 4-5 กุมภาพันธ์นะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่ จากประเทศจีนนั้นจะได้แผ่เสริมลงมาปกคลุมบริเวณภาคอีสานภาคเหนือรวมถึงบริเวณทะเลจีนใต้ครับลักษณะเช่นนี้ครับส่งผลทำให้บริเวณภาคอีสานมีอุณหภูมิปรับลดลง 2-4 องศาเซลเซียสกับมีลมแรง โดยบริเวณภาคเหนือครับอุณหภูมิจะปรับลดลง 1-2 องศาเซลเซียสในขณะที่ลมตะวันออกและก็ลมตะวันออกเฉียงใต้จะพัดปกคลุมบริเวณภาคกลางตอนล่าง และก็ทางด้านภาคตะวันออกครับทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีโอกาสเจอฝนได้เล็กน้อยบางพื้นที่ สำหรับในวันนี้และพรุ่งนี้ครับ 2-3 กุมภาพันธ์มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและก็ทางด้านภาคใต้จะมีกำลังอ่อนนะครับ ส่งผลทำให้บริเวณอ่าวไทยและก็ทางด้านทะเลอันดามันครับ มีคลื่นลมกำลังอ่อนโดยบริเวณอ่าวไทยทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตร ส่วนทะเลอันดามันครับทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงประมาณ1เมตร ส่วนในช่วงวันที่ 4-7 กุมภาพันธ์นะครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทย และก็ทางด้านภาคใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นครับ ทำให้บริเวณภาคใต้นั้นมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและก็ทางด้านทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้นครับ โดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่างทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นจะสูง 1-2 เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ จากนั้นก็พี่น้องในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็เตรียมเข้าสู่โหมดของการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลนะครับ โดยในช่วงครึ่งแรกของเดือนนี้ยังคงมีอากาศหนาวเย็นอยู่บ้างในบางครั้งบางคราวที่มีมวลอากาศเย็นลงมาเป็นระลอกระลอกนะครับ แต่อากาศแบบหนาวจัดนั้นก็แทบจะไม่มีแล้วครับ โดยในช่วงตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปก็จะมีแต่อากาศอุ่นขึ้นนะครับ พร้อมกับอากาศร้อนที่จะกลับมาครับพี่น้อง ก็ต้องเตรียมตัวรับมือกันต่อไปนะครับ ทั้งหมดคือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ มาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ โดยเริ่มจากทางภาคเหนือครับ ในวันนี้บริเวณภาคเหนือก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในช่วงเช้า โดยอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ 13-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยครับจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 5-13 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคอีสานครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคอีสานก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในช่วงเช้าครับ อุณหภูมิปรับสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ 14-18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-16 องศาเซลเซียส โดยลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับ ในวันนี้บริเวณภาคกลางก็จะมีหมอกในช่วงเช้าครับ อุณหภูมิปรับสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ 18-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ วันนี้จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในช่วงเช้า อุณหภูมิจะปรับสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคตะวันออกก็จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในช่วงเช้าครับ อุณหภูมิจะปรับสูงขึ้นครับ 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ 18-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงประมาณ 1 เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในช่วงเช้า โดยมีโอกาสเจอฝนได้เล็กน้อยนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้จะมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้าจะมีเมฆบางส่วนครับอุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดได้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรและห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงประมาณ 1 เมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ